ายามอดหลับอดนอนเนี่ยเพื่อจะให้มันผ่านกฎระเบียบของ คุณยูเขาอะ เผอิญวันนี้ได้เท่าไหร่รู้ไหมเขาก็ดีนะใจหายเลยวันนี้เขาปานีการุ FC ขามันดับก็ต้องจิ้มเห็นไหมคะขอบคุณนะคะยัง FC ขามันดับก็ต้องจิ้มเห็นไหมคะขอบคุณนะคะยังนั่งอยู่มันดับก็ต้องจิ้มมาถึงไลฟ์กลางวันมาถึงอย่างนี้ทนได้นะคะความร้อนแต่ว่า มันดับแล้วก็จิ้มเกรงใจ FC จริงๆเลยอ่ะกำลังคุยอยู่ว่าคุณยูอ่ะ YouTube อ่ะ เขาปราณีให้วันนี้ได้51 ชั่วโมงค่ะ ก็เหลือประมาณ ไม่ถึง400ชั่วโมงแล้วเหลือ3กว่าวันนั้น500ใช่ไหมคะวันนี้เหลือ399ชั่วโมง 99 ไม่ถึง4คุยโม้จริงๆมันอยู่เลข3อ่ะ399เหมือนซื้อเสื้ออะไร199คือ อดหลับอดนอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยอ่ะ3 เดือนเนี้ย <laughs> มุ่งมั่นอยู่3 เดือนนี้แหละเอาจริงๆนะถ้าเราสู้เนี่ยมันทุกอย่างมันก็ถึงเส้นชัยนะช้าเร็วมันก็ถึงแล้วเนาะเราก็สู้ไป คือมันเป็นศักดิ์ศรีนะมันไม่ใช่ว่าสู้ไปแล้วเราจะได้เงินทองอะไร <laughs> ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ว่าสู้ก่อน <laughs> ขอสู้ก่อนไม่รู้ละ <laughs> สู้โว้ย <laughs> มันคือศักดิ์ศรี ปีที่แล้วสักขาวดำ <laughs> เห็นคนอื่นเขาสักสีเราก็สักมั่ง <laughs> มันรู้สึกมันสวยสีสัน <laughs> ขำเนาะ <laughs> คุยกันเดี๋ยวก็ดับอีกคือถึงไม่อยากไลฟ์กลางวันไงฮะไลฟ์กลางวันบางทีเตรียมเรื่องมาอ้าวคุยไปคุยมาอ้าวไม่คุยแล้วเพราะว่ามัน นะใช่ไหมคะ <laughs> กลางคืนก็เล่าเรื่องผีจะเปลี่ยนแล้วนะจะเป็นเล่าเรื่องขำขันแล้วนะคะเพราะผีเนี่ยมีคนเล่าเยอะแล้วเขาเล่าน่ากลัวน่ะ ไอเรานะมันก็มือสมัครเล่นเพราะว่าเราเล่าไลฟ์เพื่อว่าให้เราอะได้ชั่วโมงเท่านั้น <laughs> เราไม่ได้แบบมืออาชีพอะ <laughs> ไปเล่าแบบเนาะ <laughs> บางทีเรื่องมันก็ซ้ำกัน สู้เราเอาเรื่องขำขันดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอด เป็นอย่างนี้ตลอดเลยรู้สึกเกรงใจ FC แย่เลยเกรงใจมากเลยนะคะ เนี่ยเกรงใจที่สุดเลยเดี๋ยวจะ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวลงจากสตรีมาเจอกันตอนเย็นนะคะแต่ก็เสียดายเวลาเนาะ เป็นตลอดเลยค่ะเนี่ยตลอดทริปเลยเนี่ย <laughs> คุยให้ฟังเรื่องก๋วยเตี๋ยวมาเยอะเลยมาเต็มชามเลยแบ่งได้2 หนน่ะมีทั้งถั่วงอกโรยมาให้นะแยกมาให้เขาจะแยกผักมาให้อีกถุงหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ก็เอากำไรตรงไหนเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ได้กำไรนะเขาบอกขายชามทิ้งชามเคยทำก๋วยเตี๋ยวไอ้ทานเองอ่ะ ขายชามทิ้งชามก็ได้กำไรนะน้ำแข็งใสก็เหมือนกันนะ ขายชามทิ้งชามมันได้กำไรนอกจากว่าคนเราต้องการกำไรเท่าไหร่อะไรคือ ภาระมีเยอะเขาก็ขายแพงขึ้นไงไปให้คุมครอบครัวเขา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูข่าวเลยข่าวเป็นไงไม่รู้อะท่านนายกอะยังไม่ได้เปิดดูนะคะเนี่ย <laughs> เช้าขึ้นมาก็ ตื่นสายหน่อยนะคะ นอน6 โมงเช้าอ่ะ นอนใกล้ๆ6 โมงอ่ะตี 5กว่าๆน่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาสายๆหน่อยอ่ะเสร็จแล้วก็มาทำคลิปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย เพิ่งทำคลิปเสร็จแล้วก็มาไลฟ์อ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ดูข่าวท่านนายกเลยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ มาถึงตอนนี้เพราะไม่ได้เปิดไงยังไม่ได้เปิดดูไงมัวแต่ทำคลิปแล้วก็มาไลฟ์เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ นั่งอยู่5 ท่านขอบคุณนะคะ แต่ว่าอีกสักพักนึงก็ต้องลงแล้วนะคะ เครื่องมันร้อนมันดับบ่อยเลยอ่ะเกรงใจ FC คุยกันพอหอมปากหอมคอทานทำมัสมั่นอ่ะ คือเมื่อกี้เราจะทำให้ดูแต่ว่าส่องไปอ่ะเครื่องมันจะล้มอ่ะจะคว่ำอ่ะ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะคะ ต่อไปถ้าเกิดมันผ่านแล้วเนี่ย ก็จะทำกับข้าวบ้างอะไรเงี้ย กับข้าวบ้าง ทำบ้างเวลาทานก็ทำอะไรเงี้ย แต่ว่า FC คงไม่อยากดูหรอกเพราะว่าดูมืออาชีพดีกว่าเนาะ มือสมัครเล่นมันจะโอเคไหม แต่คนที่ทำอะไรไม่เป็นแล้วทำให้ดูเนี่ยดีนะมันจะรู้ <laughs> มันจะรู้ไปพร้อมกัน เขาเรียกว่าลองผิดลองถูก <laughs> แต่อันนี้ก็ทำกับข้าวเป็นนะทำมาแต่เด็กไง ดูตามแม่ <coughs> คงต้องลงจาก stream แล้วนะคะ เพราะว่า เครื่องไม่อำนวยเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอ FC ลงจาก stream นะคะ เครื่องไม่อำนวยเลยค่ะคุณขา เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ไหวค่ะ ก็ยัง